สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ คู่รักใจบุญเวียร์เบลล่ามอบเงินช่วยสมทบทุนโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย ควงกันทำดี เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่เดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี โดยล่าสุดค่ะ อินสตาแกรม พลอยแอนเบล ซึ่งเป็นอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าได้โพสต์แจ้งเรื่องราวดีๆของคู่รักคู่นี้เอาไว้ด้วยว่า พี่เวียร์และน้องเบลล่าได้นำเงินจากการจำหน่าย photobook แฮชแท็กไม่ใช่ไอซ์แลนด์ทำแทนไม่ได้จำนวน สี่แสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบสี่ สตางค์ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายให้มูลนิธิ ซี ยู Enterprise พร้อมสมทบทุนพัฒนาและผลิตวัคซีนจุฬาใบยาในโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมเดินทางไปกับเราทั้งสองคน ผ่าน photobook เล่มนี้ และได้ร่วมทำความดีไปด้วยกัน ขอร่วมอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ